โยสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน Delta Force นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อนะ ในโหมด Operation โอ้ซื้อของนะทุกคน มันมีร้านค้าอยู่นี่ ซึ่งเราอ่ะยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงนะ จริงๆเราก็มีตังค์นะเอาจริงละแต่ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ทำอะไรเนาะ ซึ่งมันจะมีน้ำหนักด้วยนะ เราต้องหล่อเท่อยู่แล้ว ใส่ฮะ ใส่ครับเอาจริงเราใส่ไว้ก่อน เรายังไม่ได้อะไรมากนะ นี่คือของของเราดู เราจะเอาแพ็คยาไปด้วยนะทุกคน นี่น่าจะเป็นยานะ มียาเม็ดยาฉีด ถ้าเราจะเอาปืนไปเรายังไม่มีปืนนะโอ้ เอา M4 ไปนะ อันนี้คือของของเรานะที่เราได้มาใช่ปะ ถ้าเราเอาไปเยอะเราก็อันตรายนะ จริงๆอ่ะผมอยากขายได้ปะมีปืนพกด้วยเหรอ เราไม่มีปืนพกนะทุกคน ซึ่ง M4 ของเราจะใช้ลูกกระสุนนี้นะ เราจะเอาใส่ ไปทั้งหมด 120 ลูก เป็นไง เรามีวางแผนนะ วิตัสนะผม เอาวิตัสนี่ไปนะ <laughs> ลูกกระสุนจะมีสีเขียว แล้วจะลูกกระสุนสีเขียวไป 60 ลูก เฮ้ย ผมว่าไปอย่างละ60พอ 60 ลูกนี่ถือว่าเยอะนะ โอ้โห คือของที่เราไปหามาเยอะมากตอนนี้ดูดิ เรายังไม่ได้ขายอะไรต่างๆนะ เพราะผมขอลอง test ก่อนไง จริงๆเอาไปแค่นี้พอนะ แล้วเราก็ไปฆ่าแล้วก็ ล่าเหยื่อด้านหน้าแล้วเราค่อยเก็บเอานะ นี่ มีตัวอื่นแต่มันล็อกอยู่นะทุก คน
Don't you worry. No one's afraid of needles, but
พี่คนนี้เป็น support นะ เป็นสาย heal คนนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวแทงอะ ดูหน้าคิม
The arrow is an extension.
สายธนู เฮ้ยผมต้องสายนี้ ผมสายนี้แหละ โอเค เรา confirm เราต้องไปออกไปศึกษานะทุกคนนี่ การแต่งตัวของผมเอาแบบ basic ปืนพกเรามีเหรอ ไม่มีนะ เรางั้นเราจะ ซื้อปืนพกนะ 5,000 นะ นี่ใส่ไปก่อน ดีเปล่าไม่รู้ เอาครับ และนี่คือ3 คน
Reporting for duty.
ที่จะร่วมรบกับเราในรอบนี้ กับเจ้ามืดมน นี่ ไม่รู้คนอ๋อประเทศเหมือนกันหมดเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศไหนนะ ผมเล่นบน Steam นะทุกคน เริ่มต้นใหม่ปะเพราะว่ารอบที่แล้วผมไม่ผ่านนั่นเองนะ เราจะจอดนะ โอเค ไป complete mission นะ เพื่อรับ ผลรางวัลนะ มันจะมีบอสอยู่ตรงนี้ฮะ กับแก็บตันนะ ไปทุกคนเพื่อน go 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 shoot loot แล้วก็ scope นะ มาครับ เอาแล้ว อ๋อ ผมไม่ได้ใส่อันนี้เหรอ ใส่มาอยู่
Stay alert. Don't fall behind.
ลูกกระสุนผมมี16อ้าวผมเอามา60ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อ๋อ หรือมันรีให้ผมเหรอแล้วที่ผมแบกกระสุนมาหายไปไหนหมด เจอ เดี๋ยวกระสุนผมหมดแล้ว เนี่ยไม่ใช่กระสุนเหรออ๋อต้องใส่ไว้ตรงนี้เหรอ อ๋อโอเค กูว่าต้อง60ลูก นี่เราศึกษานะ ศึกษาไปด้วยกัน คน กระสุนครับ เก็บไว้ก่อน เนี่ย สบายเลยกระสุนนะเราหาได้เรื่อยๆนะทุกคน ไอ้ปืนนั้นเราอยู่ไหนอ๋อปืนนี้เหรอคืนนี้เหรอ รอบก่อนเรามาอีกทางนึงอะแสดงว่าเราเป็นอีกเราเล่นแบบเป็นทีมนะทุกคน มันจะมีทีมอื่นเข้ามาด้วย เพื่อนเราจะไปป่ะ ไปเพื่อน โอ้โหอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ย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  มีคนอยู่ฝั่งนู้นนะ นั่นนั่นโอ้โหยิง missile ไว้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ย นี่ไอ้คนครับคนเล่นคนเนี้ย แต่เราโหดกว่า นี่ไงหยิบปัง อะไรไม่รู้นะ กระสุนผมเก็บมาก่อน คนเล่นนะคนเล่นเดี๋ยวเขาเพื่อนเข้ามาปะเฮ้ย มีคนมามีคนบุกมา ปลายของหายนะบอกไว้ก่อน นี่เฮ้ย เฮ้ย ผมจะโดนปะ นี่คนจริงนะทุกคนดูดิเขาเอาของมาเพียบเลย อุ้ย เขาของมาให้เราเราเอาไปขายต่อได้ โอเคฮะ เปลี่ยนลูกกระสุนบอกแล้วเราไปเก็บจากศพไง โหดปะล่ะ เราได้ยิงคนจริงๆนะบอกแล้ว อย่าให้ผมโหดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โหเพียบเลยแต่เพื่อนเราโหดกว่า ก็เราฆ่าหมดอ่ะ โอ้ยิงกันแล้วเขายิงกันแล้ว มันไปช่วยเพื่อนไม่ใช่เพื่อนด้วยนะทุกคนเสียงนั่นอ่ะ เสียงนั่นคือมีกลุ่มอื่นนะเข้ามา เราจะยอมไม่ได้นะ มีกลุ่มอื่นบุกเราอยู่ นี่ เราโดนเรายิงได้ไปหนึ่งเรายิงได้หนึ่ง เพื่อนมันล้มแล้วเพื่อนมันล้ม นี่ เราเล่นเพื่อนเขาก่อน เฮ้ย เพื่อน เล่นมาเลย โหเพื่อนเอาแกรเนตยิงเข้าไปโอ้ตายฮะ เฮ้ยเป็นไงเราโหดนะจริง นี่ขนาดเราไม่มีสโคปนะ เพื่อนยิงไปมั่วเลย เพื่อนยิงมั่วเลย เรามีM4 ถังเลือด ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เออ โอ้โห grenade grenade เออ นี่โอ้โห จากนี้เรา ยิง grenade ไปก่อนนะฮะผมนำร่องไป สุดเกินเราอะ ผมโหดมากอะดูดิ โอ้สไลด์ยิงนะทุกคน เราใช้ลูกกระสุนสีเขียวอยู่นะ นี่เอากลับไปขายเอากลับไปขาย ไม่รู้อะไรอะสีฟ้าเอากลับไปขาย ผมเฮ้ยได้ยินเสียงคน นี่ โอ้ยกาดคนนี้กาด โอเคผมเพิ่งเห็นว่ามันไม่มีเวลาตรงนั้นนะตอน part ที่แล้วผม หมดเวลาก่อนนะก็คือ17นาทีนะทุกคน อันนี้เราได้ฆ่าบอสไปอย่าง จะรู้ได้ยังไงครับ เดี๋ยวมีทีมอื่นมานะเราฆ่าคนอื่นหลายคนอยู่เมื่อกี้ ถือว่าใช้ได้อาจจะไม่ได้ perfect มากแต่ก็ใช้ได้ จุ๊บ ไม่ได้แย่ไม่ได้เฮ้ย stamina เราจะหมด คนอยู่แถวนี้ เออโดน กาดโดนไป2ละ อยู่นี่อยู่นี่นี่ นี่ โอ้โห เฮ้ยมีเสียง เนี่ย เรายิงกาดไปเยอะนะ โดนหัวนี่คนจริงๆฮะ ตายตาย นายโดนชั้น เก็บ เราเก็บของฟ้ารีบเก็บเลยเก็บแท็กด้วย แต่เราออกครับเหมือนรอบที่แล้วเราออกไม่ทันนะเราก็เลยตายนะทุกคน เราก็เลยไม่สำเร็จนั้นเองเนาะ จะออกไง เราสามารถใช้ skill ได้นะเรา skill
Exoskeleton activated!
Exoskeleton activate วิ่งไว เราน่าจะมีสแกนนะแบบหามอนได้หาศัตรูได้นะ เฮ้ยมีคนนี่ไงได้ยินอยู่ ผมขึ้นตรงนี้ไม่ได้มันเกาะไม่ให้ผมไม่ให้ยอมให้เกาะ เคลื่อนที่โดยวิธีการโผล่เพื่อน โอ้นู่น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 โหเพียบเลย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยโดน ผมโดนล็อกยิงเจ้า rocket ไปฮะ ยิงมันเลยอ่ะตรงไหนมันอยู่ตรงไหน กี้ผมเห็นอะไรแดงๆตรงเนี้ย ตายไปแล้วนะ เฮ้ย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 บอสบอสบอส โอ้ Assist นะเราไม่ได้ฆ่าเองนะ เรายังมันกันอยู่ เรายังไม่ออก เหลือสัก 4 นาทีแล้วไป แสดงว่ามีคนมาฟาร์มนะทุกคน ตรงเนี้ย ผมเจอตัวแดงเมื่อกี้ผมฆ่าตัวแดงมันอยู่ด้านบนนะฮะ หาวิธีขึ้นยังไงเขาขึ้นไปได้ไง โอ้นี่ ไปแล้วเราต้องกลับแล้วป่ะเหลือ5 นาทีแล้ว เหลือ4ก่อนตกลงหาทางขึ้นไม่ได้ นี่ไง เราควรกลับแล้วเนี่ย แต่เราใกล้ๆนะ เราไม่ไกล เฮ้ยทีมเราตึงฮะ เราผ่านมาได้ เราฆ่าทีมอื่นไปหลายคนอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวยิงอยู่ไหนเนี่ยผมมองไม่เห็น อ๋อ หมดแม็ก เฮ้ยเหลือ3 นาทีทุกคนต้องไปแล้ว ทุกคนกลับ activate วิ่งไหวดังสายฟ้า
Overload activated.
Overload activate กลับแล้วผมกลับก่อนเพื่อความชัวร์ว่าเราจะ ไม่ล้มเหลวเหมือนภารกิจที่แล้วนะ ขึ้นไปแล้วเหรอ แทร็กครับ เรียบร้อยนะทุกคน ถือว่าเรา ประสบความสำเร็จหรือเปล่า ในภารกิจครั้งนี้ เรา เดินทางกลับอย่างปลอดภัย นี่ เรียบร้อยนะ match total นะ180,000ครับผม13 kill นะ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้ อันนี้ highlight kill นะโห มี เป็นโบนะ ระดับโบเหมือนกัน เราเพิ่งเล่นไง เอาครับ เอาโห มันเป็น rank ด้วยนะ เก็บ rank ไป เราก็จะเจอคนที่เก่งขึ้น กด อ๋อ กด sell ได้เลย กดขายนะ ราคาเท่าไหร่90,000นะ โอ้โห ทำไมไม่ให้กดคำว่า list อ่ะ ให้กด list งั้นเรามาขายของกันนะทุกคน เหมือน list จะแพงกว่า มันน่าจะไปตั้งขายป่ะหรือไง เราก็เปลี่ยนใช่ป่ะแล้วเราก็ขาย เราเน้นขายนะ นี่ วันนี้เราใช้ลูกกระสุนเขียวนะ เราจะลูกกระสุนเขียวไปประมาณ2 แพ็ค ของยาไปนะ โคตรเยอะเลยอะ นึกว่าจะน้อยนะเลยว่าจะไม่ค่อย ประหยัดประหยัดไง แต่แบบที่ไหนได้เยอะเกินยาเรา เดี๋ยวเราเอา Assault Rifle ไปนะ ซึ่ง Assault Rifle เนี่ยจะใช้ลูกกระสุนสีแดงฮะ เอาไป ไม่รู้ว่าไหนต้องขายต้องอันนี้นะ ผมขายไว้ก่อนแล้วกันเนี่ย 9,000 ขายไป600,000ละ heal แผลบาดแผลครับ แบบเลือดไหลอย่างเงี้ยเหรอ ลองดูดิ heal part ที่บาดเจ็บนะ remove debuff นะผม ในร่างกายนะไอตัวเนี้ย อันนี้ห้ามแผลห้ามบาดแผลฉกรรจ์นะ เราเก็บของทองมาด้วยนะเนี่ย เช่นอย่างเงี้ย มันควรขายไหม โอ้53,000ถ้าลิตรอยู่55,000แล้ว ไม่เรารีบเราก็ปล่อยเลย อันนี้อันเดียวกันเราเก็บไว้นะ อันนี้มันเป็นของทองนะก็คือมันแบกของได้เยอะ โอ้โหมีเอฟเฟกต์รถด้วย แต่ว่าอันนี้ดีกว่าฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแต่งปืน SG 552กันนะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรนี่ เราของดู ของราคาโหดอยู่ก็ว่าแล้วทำไมถึงขายของได้แพงมากนะ งั้นเดี๋ยวเราใส่ scope 3.5 แล้วกันนะ อู้70,000ไม่เอา งั้นเดี๋ยวเราใส่ของ ถูกๆแล้วกันยังไม่แพงเราลองนะ5,000นี่ นี่ แล้วก็ ใส่ที่เก็บเสียงหน่อย นี่โอ้โหแพงมากของแต่ละอย่าง30,000นะ มีถูกกว่านี้ไหม ขอลอง test ก่อนนะทุกคน 12,000ฮะ อุ้ยผมว่าอันนี้เก็บเสียงดีอ่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราตายแล้วเดี๋ยวของหายไงเราแต่งเบาๆ นี่ใส่แต่งสีหน่อย นี่สีไม่สวย เราไม่มีแรงยิงนะ นี่ ด้ามจับเหรอ โอเคประมาณนี้ก่อนนะ แต่งแค่ชิ้นเดียวเพราะเราไม่รู้ อันอื่นมันจะ อ๋อ มันเวลมันยังไม่ปลดล็อกนะ เพราะงั้นเราจะได้อยู่ที่เนี่ย zero damage นะฮะ โอ้ มาแล้วเพื่อนร่วมรุยของเรา เฮ้ยเราจะลองเปลี่ยนตัวอื่นไหมเป็นพี่นี้ดู เฮ้ยแต่ว่าของที่เราเซตไว้มันจะไปด้วยปะอ่ะลอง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  ลองลอง ลอง
I'll take care of everything.
เอาไม่ได้เปลี่ยน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าผมชอบตัวนี้แหละ มันเป็นสายบุกไง กดตัว T hold to speak เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย move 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 <laughs> เฮ้ยพูดได้ด้วยเหรอ
Shoot, loot, then time to scoot.
เอ้ยกดตัว T พูดนะ เดี๋ยวจำไว้ก่อน <laughs> น่าสนใจ น่าสนใจ เอ้ย โอ้โห เราอยู่ไหน
United, we are unstoppable.
เฮ้ยโอ้โห ของดีเนี่ยที่เราแต่งมา ดู map ก่อน โอ้เราอยู่ตรงนี้นะ เราต้องไปบุกตรงนั้น ไปเพื่อน เอาเพื่อนเอาแล้ว เพื่อนเล่นแล้ว เพื่อนเห็นการปักหมุดของเราใช่ป่ะ เพื่อนก็เลยไปนะ อ๋อ นี่ไม่ใช่นี่ ผมเอาพี่ เอาลุงมาแล้วเนี่ย นี่ โอ้โห เพื่อน เราต้องไปช่วยเพื่อน เออ เพื่อนยิงอยู่ เพื่อนยิง สวยงาม นี่บอสเลยนะตัวแดง ผมเล่นถูกป่ะครับ มันเป็นภารกิจเดิมนั่นแหละ แต่ว่าคือเราต้องเก็บเวลเพื่อเปิด map ใหม่ไปเรื่อยๆ ถูกต้องป่ะ โอ้เพื่อนใส่ใหญ่เลย เรามาไม่ทันนะ เรามาช้า อดฆ่าเลย นี่ แย่แล้วดิ ปืนแต่งเราจะหมดละ เรา ต้องลูกกระสุนแดงนะ ตรงนั้นที่เราเล่นมานะฮะ เราบุกมา เฮ้ย เดี๋ยว โดน อย่าลืมเราไม่มีที่เก็บเสียงปืนนี้ มี เฮ้ยโห นี่ เสียงคนวิ่งเยอะมากเลย เฮ้ยคน แย่ดิผมจะตาย ไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยผมเจ็บ บาดเจ็บสาหัส โอ้ยบาดเจ็บสาหัสเกือบตายเนี่ยทุกคน เจอทีมตึงแล้วพอผมเอาลุงมาผมก็ว่าไม่ค่อยถนัด เฮ้ย โดน เดี๋ยวผมยังโอ้ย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  เอาเหรอ เอาใช่ป่ะเอาใช่ป่ะเอาใช่ป่ะเออ ทหารนี่มันเป็นแค่ทหารเอง แย่ดิบาดเจ็บผมบาดเจ็บ ด่วนเลย เพื่อนบาดเจ็บ เฮ้ยคนเพื่อนเราตายเหรอ โอ้ยเจอทีมตึงทุกคน เออ เฮ้ยผมเบลอร์อยู่ โอ้ยทีมนี้ตึงฮะ เล่นเพื่อนเราไปแล้วหนึ่งใช่ปะ แย่แล้วดิผมติดโรคผมต้องพาราเซตามอลก่อน เพื่อน ต้องช่วยเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน
Hold this point.
ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่ เฮ้ยทีมนี้โหดนะเกือบไปแล้วไหมล่ะ ไป เฮ้ยรอดเพื่อนยัง แล้วใครร้อง อ๋อเพื่อนฮิวให้เหรอโอ้ยโคตรดีเพื่อนใส่ฮิว โอ้ตึง อ่ะข้ามเลย โอ้ยเพื่อนฮิวให้โคตรดีเลย เพื่อนใส่ฮิว ลูกกระสุนแดงผมไม่มีเลยอะ ยาผมก็จะหมดแล้ว โอ้ยยาผมหมดนะทุกคน ของไปกลับไปขาย อ๋อพี่ผมเป็นลุงนะผม ไม่ใช่นี่ผมเป็นลุง เออ โดนไปก่อน เออ เป็นไงอ่ะ โอ้ยโอ้ย ยิงก่อนเราฆ่าลูก โอ้ยผมโดน ผมฆ่าเพื่อนเขาไปก่อน โอ้ย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยได้อยู่โหดุรอบนี้ดุเจอทีม ผมเพื่อนฆ่าเพื่อนเข้าไปแล้ว เฮ้ย มันมีอยู่นู่นอีกตัวหนึ่งอ่ะเพื่อน มันโหด เราไม่ได้ใช้ปืนโหดเราเลย เฮ้ยเฮ้ย เออ ระเบิด เออได้ปะ โดนเออ ให้ผมโดนยิงจากไหน เออตายหมด ลูกกระสุนผมหมดแล้ว แย่ดิ โอ้ยเพื่อนผมก็จะตาย กระสุนก็ต้องหา เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องไปแอบ เพื่อนเราก็โดนโอ้โหตึงฮะเกมนี้ตึงเกมนี้ตึง กระสุนก็หมดทุกคนทำไงดีผมต้องเอาปืนคนอื่นมาละ ไม่ผมเอากระสุนเขียวก็พอกระสุนเขียวกระสุนเขียว เอาไงดีอะโหตึงอยู่นะแต่ว่าเราก็ยังไหวอยู่ทีมเราอะ เฮ้ยเลือดผมเหลือ20แล้วเนี่ยผมต้องกินอะไรอะเฮ้ยลูกกระสุนแดงผมมา ตายแล้วผมจะตาย ต้องเล่นพี่คนนั้นนะพี่ไอพี่คนตัวคนแรกก็ผมถนัดสุดละ พี่อ้วน โอ้เพื่อนฮิวให้ ดีดีดี เพื่อนมีเพื่อนเราสายฮิวนะตอนนี้ผม โอ้ยขอบคุณครับ thank you bro <laughs> เขาได้ยินปะเนี่ยเอาจริง <laughs> เฮ้ยเนี่ยเขาฮิวให้เราจน100เลย โอ้โหผมอยู่กับพี่สายฮิวเดี๋ยว skill พี่คนนี้คืออะไรอ่ะกดตัว X เนี่ย โอ้ยยังตึงอ่ะ แต่ว่าเราก็สู้ได้นะเมื่อกี้โอ้โหแบบโดนล้อม กระสุนกระสุนกระสุน <laughs> ผมกระสุนมาหมดเราเพิ่งแต่งปืนมาไม่งั้นเราปืนเราจะหายนะถ้าเราตายโอ้ กล่องเพียบเลยดูดิ เฮ้ยอ๋อชุดเกราะผมจะพัง ชุดนี้มาแทนก่อน โอ้ไข่หรอ <laughs> เจ็บปวดทรมานเหลือเกิน เราช่วยอยู่ว่าเราช่วยอยู่ ไม่เห็นนะ เฮ้ย โดนเข้าหัวเข้าหัวเอ้าเปลี่ยนลูกกระสุนพอดี เฮ้ยเกือบตายนะโดนเยอะอยู่นะ เฮ้ยโห โอ้เพียบเลยโอ้โห โดนระเบิดไป เพื่อนเรายังอยู่ปะอ๋อ แย่ดิเพื่อนเรา โอ้ยโอ้โหลูกกระสุนผมหมดโอ้ยกำลังซอยเลย โอ้ว้าว ล่วงเลยทุกคน เราล่วง เราคานไป พอดีมีหมอกพอดี โอ้โหโอ้ เอาช่วยเราอยู่เหรอ rescue อยู่ เฮ้ยขอบคุณเพื่อน โอ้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  thank you thank you เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยรอดพอดี เฮ้ยขอบคุณมากอุ้ยเราใส่อุ้ยตัวใส่หิวนี่โหดมากเลยนะเอาจริงช่วยเพื่อนได้เยอะเลย เราสายถึกด้วยเราสายแท้ง เราก็ยิงไม่ค่อยตาย นี่ปาระเบิดไป บุกประจันหน้าเลยปะ เดินช้าๆเดินช้าๆ ไหนไหนอยู่ไหน จะยิงทะลุได้ปะเนี่ย ระวังข้างหลังข้างหลัง โดนไปก่อน โดนไปหนึ่งเพื่อน
Well, I guess I'm the lucky one.
โอเคโดนไปหนึ่งละ โอ้เนี่ยน่าเจอทะลุได้ปะมันยิงทะลุได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โดน เป็นไงล่ะยิงเราเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมไม่มีของอะไรเลยโถ่เอ้ย หมดปะ หมดตี้ยัง กระสุนกระสุนกระสุน กระสุนเรา โอ้โหใครหรอ หมดปะเมื่อกี้ ถ้าไม่มีเพื่อนฮิวแล้วเราตายไปแล้วนะ ทีนี้ผมเปลี่ยนได้ปะ พอๆกัน กระสุนเขียว กินพาราเซตามอลก่อน ดีขึ้นเยอะเพื่อน ไปเพื่อน โหดจริงเราอ่ะเราทีมเรามันโหด เล่นกับใครมาเล่นกับทีมเราทีมเราประจันบาน ตอนนี้ผมเลือดไม่เต็มนะ ใครจะลงมาโซนเนี้ยอันตรายหน่อยเจอกับทีมเราอ่ะ เฮ้ย เนี่ยผมมาผมติดอะไรแก วิ่งอยู่ผมก็ โอ้โหเรายึดฮะ ตอนนี้เรายึดเมืองนี้ เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนแล้วผมก็ยิงผมแล้วด้วย ยิงบาซูก้าใส่ผม มันอยู่ไหน นี่ ผมมันยิงบาซูก้าใส่ผมฮะเฮ้ย นี่เออโอ้โห ผมเกือบตาย เอาบาซูก้ามันยิงบาซูก้าใส่ผมอะ มันเป็นบอทด้วยนะปัญหา โอ้ยเอาไปขาย อยู่ไหน นี่ คนนี้มูฟเร็วไม่ได้นะเรา เป็น engineer ใช่ป่ะตัวนี้เป็นตัวแทงนะฮะ น่าจะไว้ตัดรั้วได้นะทุกคน เนี่ยปัญหาคือเนี่ยที่กลับเราอะไปที่เดิมปะล่ะ รอบนี้ได้ของไม่ดีอะแต่ได้ kill เยอะฮะเรามันนะ สู้กับทีม ประจันบานนะ นี่ทุกคนตามมา เรากลายเป็นตัวแทงนะลุงนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เฮ้ยเดี๋ยว สู้ใครสู้ใครใครทำเพื่อนผม มันอยู่ไหน อ๋อนั่น เรียบร้อย เรียบร้อยโดน เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โดนไป ตายอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน สองเลยเพื่อนสองเออ โคตรจัดอ่ะ สุดเกินทีมเราอ่ะบอกแล้วประจันบาน ตอนนี้กระสุนอะกระสุนแดงกระสุนแดงผมมาละ กระสุนผมโคตรเยอะทีเนี้ยไม่ต้องกลัวละ ยาผมก็ใกล้หมดผมใช้จนหมดอะยา กลับเหอะเราต้องบอกว่ากลับเหอะยังไงเดีย โอ้ยเมื่อกี้โหสามนะเราก็ใส่หมดครับ เฮ้ยเราต้องกลับตอนกี่โมงเนี่ยทุกคนเราจะทันไหม เพราะนี่เพื่อนกลับละเริ่มกลับละประมาณ4 นาทีนะ3 นาทีเพื่อน3 นาทีออกทันเปล่า ทางนู้นเลยนะไปตามเพื่อนน่าจะทันนะ3 นาทีอ่ะ โอ้ เราวิ่งช้าเพราะว่าเราเป็นสายแทงหรือเปล่า แย่แล้วเลย30 วิทุกคน30 วิ กับ80 เมตร <laughs> ไหวไหวไหว เฮ้ย ทันมั้งเหลือ15 วิ นี่โดนดักหรือเปล่า โอ้ย โอ้โห คือทันแค่2 วิทุกคนดูดิ นับถอยหลังอะ่ะ <laughs> เฮ้ย รอดฮะ โอเค ผมว่าภารกิจมันจะมีแค่นี้แหละ เพราะว่าเหมือนเวลเรายังน้อยอยู่ ผมว่าเราน่าจะต้องเก็บเวลก่อน เนี่ยเห็นไหม มันมี mission ต่างๆนะ น่าจะต้องเก็บเวลแล้วก็เปิด map ใหม่นะทุกคน คนนี้ฮะสาย heal เราโคตรเก่ง นี่เรา move on หมดก่อนแล้วนะ เดี๋ยวรอบใหม่เดี๋ยวเราค่อยปรับแต่งใหม่นะ โอเค ซึ่งผมว่ามันต้องเป็นเวลอื่นถึงจะไปโซนอื่นได้นะ เราน่าจะอยู่ในโซนนี้ต้องเลเวล6ครับถึงจะมาโซนนี้ได้นะ ซึ่งโอ้โหเราก็ เมื่อกี้ตึงนะ เล่นไป2ภารกิจ ถือว่าตึงทั้ง2ภารกิจแต่เราก็สำเร็จทั้ง2ภารกิจนะ เคลียร์นะครับ เมื่อ part ที่แล้วที่เราไม่สำเร็จเลยสักภารกิจนั่นเองเนาะ ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวเราจบไปตรงนี้ก่อนดีกว่ากำลังสนุกเลย ขอบคุณนะที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลุย กันใน Delta Force นะฮะผม บ๊ายบายนะ สวัสดีครับ